ในโลกอนาคต สังคมถูกปกครองโดยวิทยาศาสตร์ด้านพันธุกรรม มนุษย์ส่วนใหญ่ถูกออกแบบขึ้นมาในห้องทดลอง และถูกบันทึกข้อมูลเอาไว้ในระบบ คนที่ถูกสร้างจากห้องแลบจะถูกเรียกว่าผู้สมบูรณ์ ในขณะที่คนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจะถูกเรียกว่าผู้ไม่สมบูรณ์ เนื่องจากพวกเขามีความเสี่ยงต่อการเกิดความผิดปกติทางพันธุกรรม อย่างเช่นโรคต่างๆ หรืออาการหัวล้านเป็นต้น การเลือกปฏิบัติทางพันธุกรรม ถือเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย แต่นายจ้างหลายคนก็ยังตรวจสอบปัสสาวะและน้ำลาย เพราะต้องการข้อมูลทางพันธุกรรมเหล่านั้น ทำให้ผู้ไม่สมบูรณ์ มักจะถูกจำกัดให้ทำงานที่ต้อยต่ำอยู่เสมอ ที่อพาร์ตเมนต์ วินเซนต์โกนหนวด และทำความสะอาดร่างกายอย่างหมดจด เขาทำการเผาผมและเศษผิวหนัง ก่อนจะนำถุงปัสสาวะมาติดเอาไว้ จากนั้นก็ใส่เลือดบางส่วน ลงไปในนิ้วปลอม และติดตั้งมันอย่างระมัดระวัง วินเซนต์ได้เดินทางไปทำงานที่บริษัท Gattaca โดยพนักงานทุกคนของที่นี่จะต้องเจาะเลือดเพื่อยืนยันตัวตนก่อนที่จะเข้าไปที่ด้านใน วินเซนต์ปล่อยให้เครื่องตรวจสอบเลือดจากนิ้วปลอมของเขา จากนั้นก็เข้าไปนั่งที่โต๊ะทำงาน เขาจะคอยทำความสะอาด ดี เอ็น เอ ของตัวเองที่คีย์บอร์ด โดยอุปกรณ์เล็กๆ ผู้อำนวยการได้เข้ามาหาวินเซนต์และบอกกับเขาว่าวินเซนต์ได้รับเลือกให้เข้าร่วมภารกิจสำรวจดวงจันทร์ของดาวเสาร์ โดยภารกิจนี้จะเริ่มขึ้นในอาทิตย์หน้า หลังจากที่ผู้อำนวยการจากไป วินเซนต์ก็แอบโรยเศษผิวหนังและเล็บลงไปที่คีย์บอร์ด ก่อนจะนำเส้นผมไปวางไว้บนหวี และเก็บมันลงไปในลิ้นชัก ต่อมา วินเซนต์ได้เข้ารับการตรวจสอบสารผิดกฎหมายในร่างกาย เขาจึงใช้ถุงปัสสาวะที่นำติดตัวมา ส่งเป็นตัวอย่างให้หมอตรวจสอบ ข้อมูลจากระบบระบุว่า ปัสสาวะนี้เป็นของชายที่ชื่อเจอโรม และเขาเป็นผู้สมบูรณ์ หลังจากเลิกงาน วินเซนต์ได้ไปดูยานอวกาศที่กำลังพุ่งทะยานออกไปนอกโลก จากนั้นสาวที่ชื่อไอรีนก็เข้ามาแสดงความยินดีกับวินเซนต์ที่เขาได้รับเลือกให้ร่วมปฏิบัติภารกิจ จากนั้นเหตุการณ์ก็ย้อนกลับไปยังวัยเด็กของวินเซนต์ พ่อกับแม่ของเขามีอะไรกันที่ชายหาด และเธอก็ได้ตั้งครรภ์แบบไม่ตั้งใจ ทำให้เด็กชายวินเซนต์ได้เกิดขึ้นมาตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ยากในยุคนั้น พอแพทย์ตรวจเลือดของวินเซนต์ก็พบว่าเขามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหลายอย่าง และคาดว่าเขาคงจะมีอายุขัยไม่เกิน สามสิบ ปี วัยเด็กของวินเซนต์เป็นไปอย่างยากลำบาก แค่เขามีน้ำมูก หรือแผลเล็กๆน้อยๆ ก็ถูกมองว่าเป็นอันตรายต่อชีวิต ทำให้ไม่มีโรงเรียนไหนรับวินเซนต์เข้าเรียนเลย จนในที่สุดพ่อกับแม่ก็ตัดสินใจมีลูกอีกคน และครั้งนี้พวกเขาก็เลือกที่จะทำทุกอย่างให้ถูกต้อง พวกเขาไปที่ห้องแลบพันธุกรรม และแอนทอน น้องชายของวินเซนต์ก็ได้เกิดมา เขาสมบูรณ์พร้อมในทุกด้าน และวินเซนต์ก็รู้สึกได้เสมอ ว่าพ่อกับแม่นั้นรักแอนทอนมากกว่าเขา เวลาที่พ่อแม่ไม่อยู่ สองพี่น้องมักจะไปแข่งว่ายน้ำกันที่ทะเล โดยแข่งกันว่าใครจะสามารถว่ายน้ำออกจากฝั่งได้ไกลกว่ากัน ซึ่งแอนทอนก็มักจะเป็นฝ่ายที่ชนะเสมอ วินเซนต์รู้ดีว่าเขาด้อยกว่าน้องชายในทุกด้าน พอวินเซนต์โตขึ้น เขาก็สนใจเรื่องราวนอกโลก และฝันอยากจะเป็นนักบินอวกาศ แต่พ่อกับแม่ก็พยายามเตือนว่าคงไม่มีใครจ้างเขา เนื่องจากเหตุผลทางด้านพันธุกรรม แต่วินเซนต์ก็ไม่ฟัง เขาลองไปสัมภาษณ์งานหลายที่ แต่ว่าก็ต้องผิดหวังกลับมา วันหนึ่ง สองพี่น้องไปว่ายน้ำแข่งกันอีกครั้ง พอว่ายไปได้สักพัก แอนทอนก็เกิดอาการช็อก ทำให้ครั้งนี้วินเซนต์สามารถเอาชนะน้องชายได้ เขาได้พาแอนทอนที่กำลังเหนื่อยล้ากลับไปที่ฝั่ง และนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่ได้ใช้เวลาร่วมกัน เพราะหลังจากนั้นวินเซนต์ก็ออกไปจากบ้านเพื่อทำตามความฝันของตัวเอง เวลาต่อมาวินเซนต์ได้เข้าทำงานที่บริษัท Gattaca ในตำแหน่งพนักงานทำความสะอาด เขามักจะแอบใช้คอมพิวเตอร์เวลาไม่มีคนอยู่ และชอบไปยืนมองยานอวกาศที่ถูกปล่อยออกไปที่นอกโลก เขายังเรียนรู้ว่าเครื่องตรวจมักจะเจาะเลือดที่นิ้วเดิมทุกวัน และเขาก็ได้ขโมยเซ็นเซอร์ตัวเล็กๆออกมา หัวหน้าภารโรงมักจะชอบล้อเลียนวินเซนต์ที่ชอบฝันอะไรลมๆแล้งๆ วินเซนต์นั้นต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อไม่ให้ร่างกายของเขาทรุดโทรม เมื่อทุกอย่างพร้อม เขาก็ได้ติดต่อไปหาชายคนหนึ่งในตลาดมืด ชายคนนั้นได้แนะนำให้วินเซนต์รู้จักกับเจอโรม อดีตนักว่ายน้ำที่มี ไอ คิว สูง เขาเป็นผู้สมบูรณ์และมีสุขภาพแข็งแรง ยกเว้นแต่ขาของเขาที่เป็นอัมพาตจากการถูกรถชน โชคดีที่อุบัติเหตุครั้งนั้นเกิดขึ้นที่ต่างประเทศ และไม่มีการบันทึกเอาไว้ ทำให้ไม่มีใครรู้ว่าเจอโรมได้กลายเป็นคนพิการไปแล้ว วินเซนต์ยอมจ่ายเงินให้กับทั้งคู่ เพื่อที่เขาจะได้สวมรอยเป็นเจอโรม จากนั้นกระบวนการเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น วินเซนต์เริ่มจากการใส่คอนแทคเลนส์แทนแว่น และตัดผมให้เหมือนกับเจอโรม รูปถ่ายในบัตรประจำตัวไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่ เพราะทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับ ดี เอ็น เอ แต่ปัญหาสุดท้ายก็คือเจอโรมนั้นสูงกว่าวินเซนต์ทำให้เขาต้องเข้ารับการผ่าตัดยืดกระดูก พอผ่าตัดเสร็จ วินเซนต์ก็ย้ายมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของเจอโรม ช่วงแรกของการพักฟื้น วินเซนต์เจ็บปวดทรมานเป็นอย่างมาก แต่ระหว่างนั้นเขาก็พยายามฝึกเซ็นลายเซ็น รวมถึงการเขียนหนังสือด้วยมืออีกข้าง ส่วนเจอโรมก็เริ่มเก็บตัวอย่างเลือดและปัสสาวะของเขาให้กับวินเซนต์ เจอโรมให้วินเซนต์เรียกเขาว่ายูจีน ซึ่งเป็นชื่อกลาง เพื่อให้วินเซนต์นั้นคุ้นเคยกับการถูกเรียกว่าเจอโรม เมื่อวันสัมภาษณ์งานมาถึง วินเซนต์ก็นำถุงปัสสาวะของเจอโรมไปทดสอบกับเครื่อง แต่เครื่องก็แจ้งกลับมาว่าในปัสสาวะมีแอลกอฮอล์เจือปน วินเซนต์นั้นโมโหมาก และต่อว่าเจอโรมที่ติดสุรา หลังจากตรวจสอบถุงปัสสาวะอยู่หลายใบ วินเซนต์ก็พบว่าปัสสาวะในถุงใบสุดท้ายนั้นปกติ เขาจึงได้นำมันไปที่บริษัท หลังจากที่หมอทำการตรวจสอบ เครื่องก็ยืนยันว่าเขาคือเจอโรม และเป็นผู้สมบูรณ์ พวกเขาไม่ได้ส่งวินเซนต์ไปสัมภาษณ์งานต่อ แต่รับวินเซนต์เข้าทำงานทันที เนื่องมาจาก ไอ คิว ของเจอโรมนั้นสูงกว่าคนทั่วไป จากนั้นทุกวัน วินเซนต์จะต้องขัดร่างกายเพื่อกำจัดผิวหนัง รวมถึงตรวจสอบเล็บและเส้นผม ก่อนจะนำไปเผาในเตา เสื้อผ้าจะถูกเก็บไว้ในถุงที่ปิดสนิท เพื่อหลีกเลี่ยงการปนเปื้อน เวลาทำงาน วินเซนต์จะคอยกระจาย ดี เอ็น เอ ของเจอโรมไปทั่วโต๊ะ และใช้นิ้วปลอมที่มีเลือดของเจอโรมในการยืนยันตัวตน เขาทำทุกอย่างได้อย่างแนบเนียน โดยที่ไม่มีใครสงสัยเรื่องนี้เลย กลับมาที่ปัจจุบัน ตอนนี้พนักงานใน Gattaca กำลังตื่นตระหนก เนื่องจากผู้บริหารถูกใครบางคนฆ่าตาย ในตอนที่เจอโรมขยี้ตา ขนตาของเขาได้หลุดออกมาโดยที่เขาไม่รู้ตัว ตำรวจได้เข้ามาเก็บ ดี เอ็น เอ ทุกชิ้นที่จุดเกิดเหตุ และแน่นอนว่าขนตาเส้นนั้นก็ถูกตำรวจนำกลับไปด้วย ผู้อำนวยการสั่งให้ไอรีนคอยช่วยเหลือตำรวจเพื่อให้เขาปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างราบรื่น ภารกิจสำรวจอวกาศในอาทิตย์หน้ายังไม่ถูกยกเลิก และวินเซนต์จะได้ออกเดินทางตามกำหนดการเดิม หลังจากวินเซนต์เอาเรื่องนี้ไปบอกกับเจอโรม พวกเขาทั้งคู่ก็ออกไปฉลองและดื่มกันอย่างหนัก ทางด้านของไอรีน เธอเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของพนักงานให้กับตำรวจ และได้นำเส้นผมจากลิ้นชักของวินเซนต์ไปตรวจสอบ ทีมพิสูจน์หลักฐานบอกว่า ดี เอ็น เอ ของวินเซนต์นั้นสมบูรณ์แบบ และเขาก็มีสติปัญญาที่เหนือกว่าคนทั่วไป คืนนั้นเจอโรมเมาหนักจนวินเซนต์ต้องพาเขาไปส่งที่เตียง เจอโรมสารภาพกับวินเซนต์ว่าจริงๆแล้วอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเขา มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ว่าเขาพยายามจะ shutdown ตัวเอง เช้าวันต่อมา ตำรวจได้ตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ทั้งหมด และพบว่ามีผู้ไม่สมบูรณ์ แฝงตัวอยู่ในบริษัท กลายเป็นผู้ต้องสงสัยหลักในคดี ขณะเดียวกัน วินเซนต์ได้นำเซ็นเซอร์ที่ขโมยมา ไปติดไว้ที่หน้าอกของเจอโรม เพื่อบันทึกอัตราการเต้นของหัวใจ โดยให้เจอโรม หมุนล้อรถ เพื่อจำลองการออกกำลังกายขึ้นมา ต่อมาวินเซนต์ก็เข้าไปตรวจสอบความสามารถในการวิ่ง เขาแอบเปลี่ยนเซ็นเซอร์เป็นของตัวเอง แต่การทดสอบก็นานกว่าที่เขาคิด ทำให้สิ่งที่บันทึกมานั้นไม่เพียงพอ เขาจึงรีบวิ่งหนีออกไป ทางตำรวจได้ตรวจสอบขนตาของผู้ไม่สมบูรณ์ และพบว่ามันเป็นของภารโรงที่หายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน ตำรวจจึงได้เข้ามาถามเรื่องนี้ที่บริษัท และวินเซนต์ก็บังเอิญไปได้ยินบทสนทนาเข้าพอดี ทำให้เขานั้นเริ่มรู้สึกกังวลใจ หลังเลิกงาน วินเซนต์ได้พบกับไอรีน เธอยอมรับว่าเธอได้นำ ดี เอ็น เอ ของวินเซนต์ไปตรวจสอบ และเธอก็ประทับใจในความสมบูรณ์แบบของเขามาก เธอเองก็เป็นเด็กทารกจากห้องแลบเช่นกัน แต่ว่าก็มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคหัวใจ เธอจึงไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมภารกิจ แต่วินเซนต์ก็บอกกับไอรีนว่าเธอนั้นไม่ได้ดูผิดปกติ ไอรีนจึงได้ให้เส้นผมของเธอ และโน้มน้าวให้วินเซนต์ลองตรวจสอบมัน แต่วินเซนต์ก็โยนทิ้งไป และอ้างว่ามันถูกลมพัด ต่อมา ขณะที่วินเซนต์กำลังทำงาน จู่ๆพนักงานทุกคนก็ได้รับข้อมูลขนตาของผู้ไม่สมบูรณ์ ซึ่งเป็นคนที่ตำรวจกำลังต้องการตัว แต่โชคยังดีที่ไม่มีใครจำเขาได้ พอกลับไปที่บ้าน วินเซนต์ก็บอกกับเจอโรมว่าตอนนี้เขากำลังตกเป็นผู้ต้องสงสัย ด้วยความ panic วินเซนต์จึงทิ้งตัวอย่างเลือดและปัสสาวะทั้งหมด แต่เจอโรมก็หยุดเขาเอาไว้ และบอกว่าตำรวจไม่มีทางรู้เรื่องนี้ คืนนั้นวินเซนต์ออกไปข้างนอกกับไอรีน ทั้งคู่ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน มันเป็นเดทแรกของพวกเขา หลังจบการแสดง นักเปียโนได้ขว้างถุงมือให้กับคนดู วินเซนต์สังเกตว่านักเปียโนนั้นมีนิ้วถึง สิบสอง นิ้ว ไอรีนจึงอธิบายว่าดนตรีที่ซับซ้อนแบบนี้จะเล่นได้ก็ต่อเมื่อมี สิบสอง นิ้วเท่านั้น ขณะเดียวกันตำรวจกำลังตามล่าผู้ไม่สมบูรณ์ในละแวกเพื่อตามหาตัวฆาตกร แต่แน่นอนว่าไม่มี ดี เอ็น เอ ไหนตรงกับขนตาที่พวกเขาเจอเลย ตำรวจจึงตัดสินใจไปตรวจสอบอาคารที่อยู่รอบๆบริษัท และเขาก็ได้พบกับอพาร์ตเมนต์ของเจอโรม ตำรวจตรวจสอบเลือดของเขาและแปลกใจมากที่คนพิการสามารถทำงานที่ Gattaca ได้ เห็นแบบนั้นเจอโรมจึงทำเป็นโกรธและต่อว่าพวกตำรวจ เขาอ้างว่าตัวเองบาดเจ็บจากการฝึกซ้อม ตำรวจที่ไม่อยากมีปัญหาจึงได้ยอมออกไป ต่อมาตำรวจได้เอาถุงขยะทั้งหมดของบริษัทไปตรวจสอบ ระหว่างที่ไอรีนและวินเซนต์กำลังกลับบ้าน พวกเขาพบว่าถนนถูกปิด เพราะตำรวจกำลังตรวจสอบทุกคนในพื้นที่ วินเซนต์จึงถอดคอนแทคเลนส์ของเขาและหลีกเลี่ยงการทดสอบน้ำลาย โดยอ้างว่าเขาไปดื่มเหล้ามา ตำรวจจึงเก็บตัวอย่างเลือดของเขาไปแทน ซึ่งนิ้วปลอมของวินเซนต์ก็ยังคงหลอกทุกคนได้อยู่เหมือนเดิม เมื่อเสร็จเรื่องไอรีนบอกว่าเธออยากพาวินเซนต์ไปดูอะไรบางอย่าง พวกเขาจึงได้หยุดรถ ไอรีนนั้นข้ามถนนไปอย่างรวดเร็ว แต่วินเซนต์ก็ลังเลอยู่สักพัก เนื่องจากเขามองทางไม่ชัด เพราะถอดคอนแทคเลนส์ออกไปแล้ว ไอรีนนั้นพาวินเซนต์ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ศูนย์โซลาร์เซลล์ แม้ภาพที่ออกมาจะสวยงามเพียงใด แต่วินเซนต์ก็มองเห็นแต่ภาพที่พร่ามัว ในตอนกลับไอรีนสังเกตว่าดวงตาของวินเซนต์นั้นเปลี่ยนไป แต่เขาก็อ้างว่าเป็นเพราะแสงแดด ต่อมาตำรวจพบว่าถ้วยใบหนึ่งจากถุงขยะมี ดี เอ็น เอ เดียวกับขนตา พวกเขาจึงสันนิษฐานว่าผู้ไม่สมบูรณ์จะต้องปลอมตัวเข้ามาทำงานในบริษัทนี้ พอผู้บริหารรู้ความจริงก็เลยทำการปิดปากเขา เพื่อให้แน่ใจ ตำรวจจึงมาที่บริษัทและประกาศว่าพวกเขาจะเก็บตัวอย่างเลือดจากเส้นเลือดโดยตรง แทนที่จะเก็บจากนิ้วมือเหมือนเดิม พอถึงคิวของวินเซนต์เขาก็แกล้งทำเป็นเจ็บตอนที่หมอแทงเข็มลงไป จากนั้นก็รีบลุกไปเปลี่ยนตัวอย่างเลือดเป็นของเจอโรม พอตำรวจตรวจสอบ พวกเขาก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ คืนนั้นวินเซนต์และไอรีนไปออกเดทด้วยกันอีกครั้ง แต่การเต้นรำของพวกเขาก็ถูกขัดจังหวะโดยตำรวจที่เข้ามาเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากสิ่งของต่างๆทั้งผ้าเช็ดปากรวมไปถึงก้นบุหรี่วินเซนต์จึงรีบพาไอรีนหนีไปทางประตูหลังในตอนที่ตำรวจพยายามจะหยุดเขาวินเซนต์ก็ทำร้ายตำรวจจนหมดสติไอรีนตกใจมากและคิดว่าเขาบ้าไปแล้ววินเซนต์พาไอรีนหนีไปที่ตรอกมืดๆพอตำรวจอีกคนพบว่าเพื่อนร่วมงานหมดสติอยู่พวกเขาก็ออกตามล่าทั้งคู่ตำรวจคนหนึ่งตะโกนเรียกชื่อวินเซนต์พอไอรีนได้ยินก็ถามขึ้นมาว่าเป็นชื่อของใครแต่วินเซนต์ก็ตอบคำถามด้วยการเข้าไปจูบเธอพอเหตุการณ์สงบลงทั้งคู่ก็กลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของไอรีนและมีความสัมพันธ์กันเป็นครั้งแรกในตอนเช้าวินเซนต์พบว่าผมของตัวเองตกอยู่ที่หมอนเขาจึงรีบไปที่ชายหาดเพื่อใช้ทรายกับหินขัดผิวหนังส่วนเกินออกจากร่างกายพอเขากลับมาไอรีนก็ถามถึงรอยแผลเป็นที่ขาของเขาวินเซนต์บอกว่ามันเกิดจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ทางด้านของตำรวจหลังจากทำการเปรียบเทียบโปรไฟล์ของเจอโรมและวินเซนต์พวกเขาก็ตัดสินใจกลับไปที่ Gattaca เพื่อเก็บ ดี เอ็น เอ จากโต๊ะทำงานพอไอรีนเห็นก็รีบเตือนให้วินเซนต์ออกจากตึกไปไอรีนบอกกับตำรวจว่าวันนี้วินเซนต์นั้นลาป่วยแต่ตำรวจก็ไม่ยอมแพ้และขอให้เธอพาเขาไปหาวินเซนต์ที่บ้านพอออกมาได้วินเซนต์ก็โทรไปบอกเจอโรมและขอให้เจอโรมแสดงเป็นเขาเพราะว่าตำรวจกำลังจะไปที่บ้านเจอโรมเลยทิ้งรถเข็นและปีนบันไดขึ้นไปที่ชั้นบนจากนั้นก็กดปุ่มให้ไอรีนกับตำรวจเข้าไปก่อนจะลากตัวเองไปนั่งที่เก้าอี้และจัดขาให้ดูเป็นธรรมชาติพอทั้งสองคนเข้ามาในห้องเจอโรมก็แกล้งทำเป็นวินเซนต์โดยการขอให้ไอรีนจูบเขาซึ่งไอรีนก็ยอมทำตามเพื่อรักษาเรื่องโกหกเอาไว้ตำรวจเก็บตัวอย่างเลือดแต่ก็ต้องผิดหวังเมื่อพบว่าชายคนนี้คือเจอโรมตัวจริงจากนั้นตำรวจก็พยายามจะลงไปที่ด้านล่างซึ่งเป็นห้องแลบที่วินเซนต์นั้นซ่อนตัวอยู่ทันใดนั้นเองตำรวจก็ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนร่วมงานว่าพวกเขาสามารถจับตัวฆาตกรได้แล้วพอวินเซนต์ออกมาจากที่ซ่อนไอรีนก็ได้พบกับชายสองคนที่ใช้ชื่อเดียวกันเธอเจ็บปวดที่ได้รู้ความจริงวินเซนต์จึงตามไอรีนออกไปเพื่ออธิบายและสาบานกับเธอว่าเขาไม่ใช่ฆาตกรอย่างแน่นอนตอนนี้ทางตำรวจได้พบน้ำลายของผู้อำนวยการในดวงตาของเหยื่อซึ่งนั่นก็สามารถยืนยันได้ว่าเขาก็คือฆาตกรนั่นเองสาเหตุเกิดจากผู้บริหารขู่ว่าจะยกเลิกภารกิจพอผู้อำนวยการรู้เรื่องก็ตัดสินใจจะฆ่าเขาเพื่อให้ความฝันของตัวเองเป็นจริงต่อมาวินเซนต์ได้กลับไปที่โต๊ะทำงานและได้พบกับตำรวจคนหนึ่งและความจริงอันน่าตกใจก็ถูกเปิดเผยออกมาเพราะว่าตำรวจคนนี้ก็คือแอนทอนน้องชายของวินเซนต์นั่นเองทั้งคู่จำหน้ากันไม่ได้ในตอนแรกเพราะไม่ได้เจอกันอีกเลยตั้งแต่เป็นวัยรุ่นพอแอนทอนรู้เรื่องทั้งหมดก็ไม่พอใจที่วินเซนต์ทำแบบนี้จนเกิดการโต้เถียงกันเกิดขึ้นวินเซนต์คิดว่าแอนทอนต้องการเห็นเขาล้มเหลวและเตือนแอนทอนว่าเขาจำได้หรือเปล่าว่าใครเป็นคนชนะการแข่งว่ายน้ำครั้งสุดท้ายพอได้ยินแบบนั้นแอนทอนก็ท้าให้วินเซนต์มาดวลกันใหม่อีกครั้งในตอนกลางคืนสองพี่น้องได้ไปที่ชายหาดพวกเขากระโดดน้ำและว่ายออกไปไกล จนมองไม่เห็นชายฝั่ง แอนทอนคิดว่าพวกเขากำลังฝืนตัวเองมากเกินไป แต่วินเซนต์ก็เรียกแอนทอนว่าไอ้ขี้ขลาด ทั้งคู่จึงว่ายน้ำกันต่อ อย่างไรก็ตาม แอนทอนรู้สึกว่าตัวเองไปต่อไม่ไหวแล้ว วินเซนต์เลยเปิดเผยความลับของเขาว่า เขาไม่เคยเก็บแรงเอาไว้สำหรับการว่ายกลับเลย จากนั้นแอนทอนก็เริ่มจะจมน้ำ วินเซนต์จึงว่ายกลับไปช่วยเขา และพาแอนทอนไปที่ชายฝั่ง ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา วินเซนต์ได้ไปหาไอรีน และนำเส้นผมของเขาให้กับเธอ แต่ไอรีนก็โยนมันทิ้ง และบอกว่าลมพัดไป ทั้งคู่ได้ใช้เวลาคืนนั้นร่วมกัน เพื่อเป็นการบอกลา เนื่องจากวินเซนต์ต้องไปปฏิบัติภารกิจเป็นเวลาหนึ่งปี ในตอนเช้า วินเซนต์กลับไปที่อพาร์ตเมนต์ และพบว่าห้องแลบนั้นถูกปกคลุมด้วยพลาสติก เจอโรมได้เตรียมตัวอย่างเลือดและปัสสาวะ ให้วินเซนต์สามารถใช้มันไปได้ตลอดชีวิต ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเจอโรมคงจะไม่อยู่แล้ว ตอนที่วินเซนต์นั้นกลับมา พอวินเซนต์ถามว่าเจอโรมจะไปที่ไหน เขาก็ตอบกลับมาเพียงว่า ฉันเองก็จะเดินทางเหมือนกัน เจอโรมได้ให้การ์ดกับวินเซนต์และบอกให้เขาอย่าเปิดอ่านมันจนกว่าจะไปถึงที่อวกาศ หลังจากคุยกับเจอโรมเสร็จ วินเซนต์ก็ไปที่กัตตากาเพื่อเตรียมตัวสำหรับภารกิจ หมอบอกว่าจากนโยบายใหม่ เขาจำเป็นต้องตรวจสอบปัสสาวะของวินเซนต์อีกครั้ง แต่ว่าวินเซนต์ก็ไม่ได้พกถุงปัสสาวะมาด้วย เขาปัสสาวะใส่แก้ว และคิดว่าตัวเองกำลังจะสูญเสียความฝันไป อย่างไรก็ตาม หมอได้บอกกับวินเซนต์ว่า เขารู้เรื่องนี้มาโดยตลอด แต่ก็ไม่เคยพูดอะไร เพราะเขาเองก็มีลูกชายเป็นผู้ไม่สมบูรณ์เหมือนกัน และเขาคิดว่าวินเซนต์สมควรได้รับโอกาสนี้ แม้ว่าสุดท้ายผลที่ออกมาจะผิดพลาด แต่หมอก็แก้ข้อมูลและปล่อยให้วินเซนต์ผ่านไป หมอเฉลยว่าที่เขารู้เรื่องนี้ เพราะวินเซนต์มักจะจับอวัยวะเพศผิดมือเสมอ ที่อพาร์ตเมนต์เจอโรมได้ตัดสินใจ shutdown ตัวเอง และวินเซนต์ก็ขึ้นยานอวกาศออกจากโลกไป เขาเปิดอ่านการ์ดของเจอโรม และได้พบกับเส้นผมของเขา ซึ่งนั่นหมายความว่าเจอโรมเองก็ได้เดินทางไปที่อวกาศด้วยเช่นกัน จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ